Special Technique by Canon.
ค่ะ ตอนนี้แอมก็อยู่กับพี่ช่างภาพนะคะ ที่จะมาแนะนำเทคนิคการถ่ายรูปให้เราในวันนี้นะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับบอลนะครับชาตรีบริบูรณ์มีนะครับ
อืมแล้ววันนี้พี่บอลจะแนะนำการถ่ายเทคนิคอะไรให้กับพวกเราคะ
อ่าตัวนี้ก็จะมีการใช้เทคนิค Multi Flash นะครับเป็นการถ่ายภาพนะครับให้เห็นหลากหลายองค์ประกอบหลากหลายมุมมองจังหวะของการเคลื่อนที่ให้อยู่ในเฟรมเดียวกันนะครับการถ่าย
อืม อืม
Multi Flash นี้ครับก็คือเราจะทำการเลือกนะครับจำนวนความถี่นะครับของการยิงแล้วก็หาความเร็วโดยหาค่าเฮิร์ตซ์นะครับเป็นการความเร็วในการกระพริบ ต่อการยิงหนึ่งวินาทีนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จำนวนงานบันทึกเนี่ยขึ้นอยู่แล้วแต่ความพอใจแล้วอยากจะได้จำนวนช็อตที่สูงมากๆอาจจะเห็นจังหวะของการเคลื่อนที่นะครับหรือไม่ก็จังหวะที่ค่อยๆเดินนะครับก็สามารถที่จะเลือกปรับได้จากตัวกล้องอีกทีนึงนะครับ
อืม อืมแล้วอย่างนี้อุปกรณ์นี่จะต้องมีอะไรบ้างอะคะ
หลักๆเลยนะครับอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้คือจะต้องมี Flash นะครับ Flash รุ่นที่รองรับตัว Multi Flash ตอนนี้ก็จะมีรุ่น ห้าแปดศูนย์ อี เอ็กซ์ ทู แล้วก็ตัว หกร้อย อี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นที่ขาดไม่ได้คือขาตั้งกล้องนะครับเพราะว่าการใช้งาน
อืม ขาตั้ง
Multi Flash นะครับโหมดนี้จะใช้
ค่ะ
เป็นการเปิดหน้ากล้องนานนะครับซึ่งโอกาสที่จะถ่ายด้วยมือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับต้องใช้ควบคู่กับขาตั้ง
เพราะว่ามือมัน พอนานๆแล้วมันก็จะสั่นภาพก็ไม่คมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับผมภาพก็จะไม่คมนะครับแล้วก็
อืม
บางทีเราต้องการเปิดหน้ากล้องไว้สองนะวินาทีเนี่ยบางทีเราถือไม่ไหวแน่นอน
ค่ะ อืม
ครับผม
แล้วอย่างนี้เอ่อในการตั้งค่ากล้องนี่จะต้องตั้งยังไงบ้างอะคะ
ครับผม หลักในการตั้งค่าของ Multi Flash นะครับก็คือจะมีหลักในการตั้งอยู่ที่สามแบบด้วยกันนะครับตัวแรกเราต้องหาความถี่ก่อนนะครับว่าจำนวน
ค่ะ
Flash ที่จะยิงในหนึ่งช็อตเนี่ยจะมีความถี่ในการยิงกี่ครั้งนะครับจากนั้นก็มาหาจำนวนเฮิร์ตซ์หรือว่าความเร็วที่ให้แสง
อืม
Flash นะครับกระพริบออกมาในหนึ่งวินาทีนะครับจากนั้นก็มาเลือกควบคุมเกี่ยวกับเรื่องค่าของแสง Flash นะครับว่าอยากให้แรงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่โหมดในการใช้งาน
อืม
Multi Flash นะครับ การใช้งานของ Flash จะไม่สามารถยิงได้แบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าหนึ่งต่อสองนะครับ ยิงได้สูงสุดก็คือหนึ่งต่อสี่นะครับแล้วก็โหมดที่แนะนำให้ใช้สำหรับการถ่าย Multi Flash ก็คือใช้เป็นโหมด M หรือไม่ก็ B Shutter B นั่นเองนะครับ
อืม
ไอ เอส โอ ปรับให้ต่ำที่สุดของตัวกล้องนะครับส่วนระยะทางนะครับความแรงของตัว Flash ก็ขึ้นอยู่กับช่วงกระบอกของการซูมนะครับอีกทีหนึ่งอืมครับผม
ค่ะ อืมแล้วงี้เรื่องเอ่อพวกแสงไฟอะไรอย่างงี้ต้องเกี่ยวด้วยเปล่าคะ
อืม ครับ มีส่วนครับเพราะว่าการถ่าย Multi Flash เนี่ยเราอยากจะเห็นตัวของ subject นะครับมีการเคลื่อนที่สลับไปมาสองคนสามคนอยู่ในเฟรมเดียวกันถ้าเราเลือกฉากหลังนะครับที่ไม่ใช่เป็นสีดำเนี่ยอาจจะมีผลตรงที่แสงอื่นจะมารบกวนทำให้ภาพที่เราถ่ายเนี่ยเหมือนกับภาพติดวิญญาณครับภาพมันจะจางๆไปนะครับ
อืมเห็นไม่ชัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็สำหรับคนที่อยากใช้งาน Multi Flash นะครับยิ่งสภาพแสงน้อยนะครับยิ่งมืดเท่าไหร่ยิ่งดีที่สุดในการถ่ายนะครับผมอืม
ถ้างี้ถ้าจะดีที่สุดก็ต้องตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ตอนกลางคืนแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ควรจะหาฉากหลังที่เป็นสีดำล้วนจะดีกว่านะครับผม
อืม โอเคถ้างั้นตอนนี้ก็มืดแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยไหมคะอยากรู้ว่า
ได้ ได้ครับผม
พอรูปออกมาเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
ได้ครับผมครับครับผม
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
หนึ่ง สอง
เป็นไงบ้างครับรูปที่ถ่าย
เฮ้ ยมีหลายมือเลย
อืมอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อ
ก็จะได้
ืม
movement นะครับของเฟรมอยู่ในเฟรมเดียวกันเลยนะครับก็เห็นจังหวะการเคลื่อนที่ทั้งหมดอยู่ในรูปเดียวกันเลยครับผม
อืม ค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บอลมากเลยนะคะที่มาแนะนำเทคนิค Multi Flash ให้เราวันนี้
ครั้งแรกกับหน้าจอ Capacitive Touchscreen สุดล้ำ ใหม่ อี โอ เอส หกห้าศูนย์ ดี จาก Canon